จริงๆต้องเล่าอย่างนี้ก่อนนะคะว่าธุรกิจ MLM เนี่ยมัน อยู่บนโลกใบนี้มากว่า 120 ปีแล้วด้วยซ้ำนะคะซึ่งธุรกิจนี้บูมขึ้นครั้งแรกที่อเมริกานะคะ การที่ธุรกิจบูมขึ้นมาได้ตอนนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าแม่บ้านส่วนใหญ่นะคะที่อเมริกาเขาจะหน้าที่การทำงานออกนอกบ้านก็เป็นผู้ชายใช่ไหมแต่ผู้หญิงก็จะมีหน้าที่ในการที่จะเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกทำกับข้าวเขาก็มีเวลาว่างเนาะแล้วเขาอยากใช้เวลาว่างนั้นมีให้เป็นประโยชน์เขาก็ชวนกันไปศึกษาธุรกิจนี้นะเพื่อสร้างคุณค่าให้กับตัวเองเพื่อแบ่งเบาภาระครอบครัวนะคะมันก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมทีนี้มันก็มีกลุ่มคนที่ต้องการหารายได้เสริมอะค่ะ เป็นพาร์ทไทม์อะก็เข้ามาแจมด้วยที่เล่าให้ฟังแบบนี้เพราะว่าอยากให้ทุกคนมองว่ามันเป็นธุรกิจที่ดีมากๆเลยนะคะมันเป็นธุรกิจที่สามารถใช้เวลาว่างอะค่ะมาบริหารจัดการความรู้ ให้มันเป็นช่องทางในการสร้างรายได้เป็นช่องทางในการหาเงินนะคะ ซึ่งถ้าคุณมีเวลาว่างจริงๆสักวันละ 1-2 ชั่วโมงไม่ต้องมากหรอกค่ะแค่วันละ 1-2 ชั่วโมงมองหาคนที่เขาทำธุรกิจด้านนี้แล้วเขาประสบความสำเร็จนะคะให้เขาเทรนให้เขาสอนนะคะ คุณจะรู้ว่าในเวลาที่ 1-2 ชั่วโมงที่คุณ บริหารจัดการให้มันกลับมาเป็นความรู้นั้นนะคะมันสามารถสร้างธุรกิจได้จริงๆนะคะและที่สำคัญก็คือเมื่อคุณเข้ามาเรียนจริงๆนะคะคุณจะรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องของการไม่มีเวลานะคะแต่มันต้องใช้เวลาที่เราพอมีอยู่อะค่ะมาทำความเข้าใจธุรกิจนะคุณจะได้เรียนหัวใจของผู้ประกอบการเราจะค่อยๆหล่อหลอมขึ้นมาเป็นผู้ประกอบการนะคะซึ่งในธุรกิจนี้มันอาศัยทักษะในทุกทักษะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทักษะในการบริหารงานนะคะทักษะในการบริหารเงินทักษะในการที่คุณต้องมีวินัยในตัวเองในฐานะ การเป็นเจ้าของผู้ประกอบการนะคะ หรือว่าแม้แต่กระทั่งทักษะการสื่อสารนะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะมันล้วนเป็นทักษะของผู้ประกอบการทั้งนั้นเพราะฉะนั้นจะบอกว่ามันเป็นธุรกิจของคนที่ไม่มีอะไรจะทำยังไม่ได้นะคะในความรู้สึกของโค้ชอะ โค้ชเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ รับราชการมานะคะแล้วก็ early หรือว่าลาออกมาตอนที่อายุราชการครบ25 ปีแล้วก็มาทำธุรกิจตัวนี้นะคะโค้ชมองว่ามันเป็นธุรกิจที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะที่ทำให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเอง ก้าวข้ามกรอบความคิดของการที่อยู่ในลักษณะของการ ทำงาน แลกรายได้รายเดือนนะคะเข้ามาเป็นผู้ประกอบการที่ต้องบริหารจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะ ถ้าถามโค้ชว่าเอ๊ะจะใช้คำพูดไหนที่มันดูดีอะเนาะโค้ชว่ามันน่าจะเป็นธุรกิจของคนที่ต้องการเติบโตขึ้นมาในเชิงของผู้ประกอบการนะคะซึ่งมันเจ๋งจริงๆนะคะ